เสกคลิปวิดีโอให้เข้าไปอยู่ในตัวหนังสือแบบนี้ ทำยังไง เดี๋ยววันนี้ปูจะมาสอนให้กับคุณค่ะ แต่ก่อนที่คุณจะไปเสกคลิปวิดีโอให้เข้าไปอยู่ในตัวหนังสือนะคะ ฝากกดติดตาม กดหัวใจ แล้วก็กดแชร์ให้กับปูด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆเกี่ยวกับการตัดต่อค่ะ และถ้าใครติดปัญหาตรงไหนเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอ หรืออยากจะให้ปูสอนทำคลิปแบบไหน คุณคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวปูจะทำคลิปสอนให้นะคะ แต่ตอนนี้ไปเสกคลิปวิดีโอให้เข้าไปอยู่ในตัวหนังสือกันก่อนดีไหมคะ ไปเลยค่ะ
ใช้แอป KineMaster ค่ะ เข้ามาแล้วก็เลือกสร้างใหม่ และเลือกอัตราส่วนหน้าจอ เลือกได้แล้วก็กดต่อไปค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะใส่ background ให้คลิปวิดีโอของเราเป็นสีดำ เลือกไปที่รูปภาพนะคะ แล้วก็เลือก background สีดำแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ให้คุณขยายไทม์ไลน์ของ background นะคะ ตามเวลาที่คุณต้องการได้เลย ได้ background มาแล้วนะคะ ให้คุณออกแบบข้อความของคุณตามใจชอบเลยนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าข้อความขอเป็นสีขาวนะคะ ออกแบบข้อความที่ layer เลือกไปที่ตัวอักษรค่ะ โอเค ได้ข้อความมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็ขยายนะคะที่ layer ของข้อความนะคะ ให้เท่ากับ background แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็กดถูก ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเสกคลิปวิดีโอให้เข้ามาอยู่ในข้อความของเรานะคะ ให้คุณไปเลือกนะคะ คลิปวิดีโอที่คุณต้องการอยากจะเสกเข้ามาในข้อความเข้ามาได้เลย เลือกไปที่ layer เลือก media นะคะ แล้วก็ไปเลือกคลิปวิดีโอเข้ามาเลยค่ะ อ่าได้คลิปวิดีโอเข้ามาแล้วนะคะ ให้คุณจิ้มไปที่คลิปวิดีโอของคุณให้เป็นกรอบสีเหลืองแบบนี้ เลือกใช้เครื่องมือตัวนี้ค่ะ การผสม แล้วก็เลือกใช้การแบ่งตัว แค่นี้นะคะ คลิปวิดีโอของคุณก็จะเข้าไปอยู่ในตัวอักษรแล้วค่ะ ที่เหลือนะคะ ให้คุณปรับคลิปวิดีโอนะคะ ให้เหมาะสมตามที่คุณต้องการได้เลยนะคะ เลื่อนไปมาได้เลยนะคะ ให้อยู่ในขอบเขตของข้อความนะคะ เสร็จแล้วก็กดถูก เดี๋ยวเรามากดเพลย์กันดูค่ะ
เป็นไงคะ เทคนิคนำคลิปวิดีโอเข้าไปอยู่ในตัวหนังสือไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้กับคลิปวิดีโอของคุณดูนะคะ รับรองว่าคลิปของคุณจะเท่และเก๋แน่นอนค่ะ